คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กำลังมีปัญหา อยากจะปลูกไม้ผลในสวนยาง แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เห็นพื้นที่มันว่าง ไม่ต้องห่วงนะคะมาฟังไลฟ์นี้ค่ะครูพิสมัยมีคำตอบค่ะ ครูพิสมัยสวนยาง expert มีประสบการณ์การทำงานจากหน่วยงานระดับ ภาครัฐ ระดับประเทศนะคะ ทำงานวิจัยทางด้านยางพาราโดยเฉพาะเลยค่ะมา สามสิบห้า ปี และครูพิสมัยก็มีโอกาส ได้รับโอกาสดีๆนะคะได้นำความรู้เหล่านี้ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีระดับโลกค่ะ และได้นำเอาความรู้ในระดับโลกนะคะ กลับมาช่วย พี่น้องชาวสวนยาง ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลีอยู่กับ เกษตรกรชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และได้นำเอาประสบการณ์ตรงนี้นะคะ มาช่วยให้ ชาวสวนยางมีรายได้เพิ่มขึ้น สนใจแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูพิสมัยสวนยาง expert นะคะ เพื่อว่าเปิดค่ามองเห็นให้เพื่อนๆเรา ที่ไม่ได้เข้ามาฟังในไลฟ์นี้ <coughs> ได้มีโอกาสได้ รับชมและก็ได้รับความรู้นี้ด้วยค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆๆๆเลยนะคะ ครูพิสมัย ได้นำความรู้การทำสวนยางแนวใหม่ หลายคนก็สงสัยว่าสวนยางแนวใหม่คืออะไร สวนยางแนวใหม่ก็คือการนำเอาผลงานวิชาการ มาใช้ในการที่จะปรับปรุงสวนยางของเรา อันแรกก็คือ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น อันที่สองก็คือ ลดต้นทุนการผลิต ลดการสูญเสียด้วย เห็นไหมคะพอเราลดละรายได้เราก็เพิ่มขึ้น อันที่สามก็คือ ลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ นี่ค่ะเป็น แนวความคิดของการทำสวนยางแนวใหม่ของครูพิสมัยค่ะ คุณเป็นคนยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คุณโชคดีมากเลยที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้ ได้มาฟังครูพิสมัย มาให้ความรู้กับทุกคนนะคะ เป็นความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครคิดจะปลูกไม้ผลในสวนยาง มาฟังไลฟ์นี้ค่ะ ครูพิศมัยจะให้ ข้อมูล แล้วก็ให้ท่านไปตัดสินใจเองนะคะว่า ต้องการที่จะปลูกไม้ผลหรือเปล่า อันแรกก็คือ ไม้ผลนะคะเป็นไม้ยืนต้น อายุหลายปี เราจะพูดอีกอย่างนึงก็คือ พืชร่วมยางค่ะ ก็คือพวกที่พืชที่ปลูกระหว่างแถวยาง อายุสามปีขึ้นไปนั่นเอง ก็อาจจะ เป็นพืชที่ทนร่มเงาด้วยนะคะเพราะว่าพอยางอายุมาก เขาก็จะมีร่มเงาแทบจะบังมิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะมาปลูกจะต้องทนร่มเงาด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีผลกระทบไม่เป็นอันตรายกับต้นยางนะคะไม่ว่าการจะแยกแข่งแย่งธาตุอาหารหรืออะไรต่างๆ ที่จะมีผลกับต้นยางนะคะ และอันที่สามก็คือ ไม่เกะกะ ไม่ทำให้การปฏิบัติงานในสวนยางเป็นด้วยความยากลำบากค่ะ อย่างเช่นเพื่อที่เราจะมาปลูกไม้ผลที่เราจะมาปลูกมีหนามาก เวลาเราไปกรีดยางตอนกลางคืนคิดดูสิคะว่าเรามองอะไรไม่เห็น ถ้าเรา ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ระวังนะคะมันก็จะไปทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือ หลักการของการปลูกพืชร่วมยางหรือปลูกไม้ผลในสวนยางนะคะ ทีนี้มาถึงว่า เราจะเลือกปลูกไม้ผลอะไรบ้างเราอยากจะปลูกไม้ผล การที่จะปลูกไม้ผลได้ มีหลักการเลือกก็คือ เราต้องเลือกตามความต้องการของตลาด ดูซิว่าตลาดต้องการอะไร ในที่ตรงนั้นนะคะถ้าเราไปปลูกอะไรแล้วเราขายไม่ได้ ก็แค่มาบริโภคในครัวเรือนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงว่าตลาดต้องการหรือเปล่า หรือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่เราสามารถที่จะขายผลไม้ข้างทางได้อันนี้ก็ได้นะคะ และการที่สองก็คือ พิจารณาผลตอบแทนกับการลงทุนด้วยค่ะเพราะในการปลูกพืชร่วมแต่ละอย่าง มันก็จะมีการดูแลรักษาแตกต่างกัน อย่างเช่นไม้ผลจะต้องมีระบบน้ำนะคะระบบน้ำจำเป็น ถ้าไม่มีน้ำคุณภาพไม่ได้ค่ะ ได้ผลผลิตแต่ไม่ได้คุณภาพอันนี้ก็ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตเขียนเก็ตมาด้วยนะคะ นี่แหละค่ะว่าหลักการปลูกไม้ผลเราต้องรู้จักพืชเขาก่อน อันแรกเรารู้จักยางก่อนนะคะ ยางเราเป็นอย่างไร เสร็จแล้วเรามารู้จักพืช ก็คือไม้ผลนะคะว่าเราจะปลูกไม้ผลอะไร ถึงจะแมทกันถึงจะเข้ากันได้ โดยต่างคนต่าง อยู่ร่วมกันได้ชนะทั้งคู่ ไม่ใช่มาปลูกแล้วก็มาแข่งแย่งกันอันนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามเด็ดขาดค่ะ ทีนี้มาดูชนิดของไม้ผลที่ปลูกนะคะ ชนิดของไม้ผลที่ปลูกเนี่ย ตัวนี้เขากระจาย ดูด้วยว่า เป็นอะไรบ้าง อย่างเช่นที่เคยปลูกมาที่ครูพิสมัยไปเจอนะคะในสวนยางเกษตรกรสมัยก่อนก็คือระกำค่ะระกำหวาน แต่เดี๋ยวนี้คนก็เปลี่ยนมาเป็นสละเยอะนะคะก็มีสละนะคะพอสละแล้วแล้วก็มีพวก กาแฟกาแฟนี่ก็ก็มีเยอะ โกโก้ด้วยค่ะตอนนี้กำลังฮิตโกโก้เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ และอีกอย่างนึงก็คือพวกไม้ผลที่มีลูกที่อยู่ตรงต้นนะคะออกลูกที่ต้นไม่ใช่ปลายยอดนะคะถ้าปลายยอดเนี่ยไม่ได้ผลค่ะเพราะว่า ในสวนยางนี่มีร่มเงานะคะเขาจะอยู่แค่เฉพาะต้นตรงต้นนะคะอย่างเช่นพวกขนุนพวกจำปาดะนะคะ แล้วคิดดูสิว่าไม้ผลพวกนี้ กว่าจะได้ผลนะคะอย่างกาแฟนะคะ เริ่มออกดอกเริ่มติดเมล็ด ตอนอายุสามปี แต่สามปีเนี่ยยังยังไม่ได้นั่นนะคะยังไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าคุณภาพเขายังไม่ได้ ต้องรอห้าปีค่ะถึงจะเก็บเมล็ดไปขายได้ เห็นไหมคะพอกาแฟห้าปี ต้นยางก็โตด้วยนะคะ หรือว่าโกโก้ก็เหมือนกัน โกโก้เนี่ยปลูกไปสักสองปี ออกผลละ แต่ว่าเขาก็ต้องรอค่ะรอสักอายุสามปีถึงห้าปีค่ะถึงจะแบบว่าคุณภาพถึงจะนิ่งนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ อันนี้ก็ต้องคำนึงตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้น การที่เราจะเลือกปลูกพืชอะไรให้ดูว่า เรามีปัจจัยให้เขาเปล่าอย่างเช่นน้ำเรามีระบบน้ำไหม แล้วเราก็ดูอายุของต้นยางด้วย ช่วงที่ ไม้ผลของเราตัวนี้ให้ผลผลิต ต้นยางร่มเงาบังบังวิทยาค่ะต้องระวังด้วยค่ะเดี๋ยวขอทักทายนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณนงรักค่ะขอบคุณนะคะที่มาเข้าชมแล้วก็เก็ตด้วยนะคะ ถามมาว่า ถ้าจะปลูกเนี่ย ปลูกไม้ผลในสวนยางควรคำนึงถึงอะไร อันแรกก็คือแสงแดด แสงแดดต้องมีนะคะเพราะไม้ผลเนี่ยเป็นไม้ยืนต้น อายุข้ามปี อย่างน้อยก็สามปีกว่าจะออกลูกนะคะ แล้วก็กว่าจะได้ลูกที่มีคุณภาพเพราะไม้ผลดูปริมาณอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องดูคุณภาพ เพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงว่าแสงแดดค่ะแสงแดดเป็นยังไงในช่วงที่ต้นยาง ในช่วงที่ไม้ผลโตได้รับแสงแดดหรือเปล่า ช่วงแรกอาจจะดีเพราะปลูกใต้ร่มเงาอาจจะได้ต้นยางช่วยบังแสงนะคะอันนี้อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าเวลาที่ให้ผลผลิตล่ะเป็นยังไงบ้างถ้าร่มเงามาก ก็ไม่ได้ผลผลิตมากเท่าที่ควรนะคะ อันที่สองคือระบบน้ำค่ะจะต้องมีน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลย มีคนถามมาหลายคนเหมือนกันว่าปลูกทุเรียนได้ไหม ครูพิสมัยไปเจอนะคะ ไปเจอที่เขาปลูกทุเรียนกัน ปลูกทุเรียนทุเรียนในสวนยาง ในช่วงแรกๆก็ดีค่ะ พอช่วงหลังๆเนี่ยชักมีปัญหาละ พอปีนั้นที่แล้ง และระบบน้ำไม่ดีไม่เต็มที่ ก็ทำให้ทุเรียนตายได้ค่ะ ไม่ว่าจะสูงสูงท่วมหัวก็ยังตายได้นะคะ นี่แหละคือปัญหาของทุเรียน ทนุถนอมเขายังกระรูกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกในสวนยาง เราจะต้องมีระบบน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเขามาดูผลเนี่ยเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ที่สามคือธาตุอาหาร เราเคยปลูกพืชเดี่ยว แล้วใส่ธาตุอาหารอย่างไร พอมาปลูกพืชร่วมยาง เราก็ต้องใส่ธาตุอาหารอย่างนั้นด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาจะไปแข่งแย่งกับต้นยางนะคะ เก็ตนะคะ นี่แหละค่ะคือความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาให้พรีเมียมไหมคะเนี่ย แค่น้ำจิ้มนะคะ ขนาดแค่น้ำจิ้มในขนาดนี้เลยค่ะ การที่เราจะปลูกไม้ผลอย่างกาแฟนะคะยกตัวอย่างกาแฟที่ครูพิสมัยไปเจอทางภาคใต้นะคะ เขาก็เอามาปลูก แล้วเขาก็บอกว่า มาดูสิมาดูสวนเขาเขาสามารถทำได้ โดยที่เขาไปเอาพันธุ์ ปกติทางภาคใต้เขาจะปลูกพันธุ์โรบัสต้าค่ะ แล้วก็ทางเหนือเขาจะปลูกอาราบิก้า แต่กาแฟที่เขานิยมที่แบบว่าได้ราคาที่มีคุณภาพดีนะคะที่เขาบอกว่าที่ขายตามที่แบบว่า กาแฟของต่างประเทศเงี้ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาราบิก้า เขาก็ไปเอาพันธุ์นี้ค่ะ มาปลูกที่ภาคใต้ แล้วเขาทำไงหรือเปล่าคะ ในระบบการจัดการของเขา เขาดูที่พันธุ์ยางค่ะ ก็คือเลือกพันธุ์ยางมาปลูกที่โต๊ะที่เป็นพันธุ์ที่แบบทรงพุ่มเล็ก เขาจะไม่ปลูกพันธุ์สองห้าหนึ่ง เพราะสองห้าหนึ่งจะเป็นทรงพุ่มใหญ่ แป๊บเดียวก็เต็มพื้นที่ละ ก็บังร่มเงาละ ไม่ได้ เขาก็ไปเลือกปลูกพันธุ์หกร้อยค่ะ หกร้อยเป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มปานกลาง ก็พอยืดเวลาได้บ้าง กว่าต้นยางจะทรงพุ่มชนกันนะคะ อันนี้ที่เขาทำ และทีนี้เขาก็บอกว่า เขาก็ถามครูพิสมัยว่าอย่างนี้เขาจะได้ไหม ครูพิสมัยก็ดูเขาก็บอกว่าเนี่ย โอกาสที่จะปลูกปลูกได้ แต่คุณภาพจะได้หรือเปล่า ต้องลองดูค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ให้ดูว่าเนี่ย ที่กาแฟเขาสามปีได้ผลผลิต ติดเมล็ดด้วย แต่เป็นเมล็ดเล็กๆค่ะ ครูพิสมัยเลยบอกว่าคุณภาพสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าเราดูแต่เมล็ดอย่างเดียว ทีนี้เขาก็รอไปพอห้าปี พอห้าปีเขาก็โทรมาคุยกับครูพิสมัยว่า เนี่ยเมล็ดเขาเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มโตละกาแฟค่ะ แต่ว่าเขาก็มีปัญหาอีกเลยค่ะว่า ทรงพุ่มยางเริ่มชนกัน แสงแดดไม่ดี ก็ต้องคอยตัดกิ่งหรือกิ่งนะคะ เพื่อให้แสงแดดมันลงมา เนี่ยแหละค่ะว่าการไปปลูกกาแฟเนี่ยในสวนยางมันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้แหละค่ะว่าร่มเงาเมื่อต้นยางมีร่มเงาแล้วผลผลิตมันก็เริ่มลดลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถามว่าได้ผลผลิตไหมได้ แต่ถ้าเทียบกับ ปลูกกาแฟพืชเดี่ยวอย่างเดียวหรือ อย่างเดียวนะคะอาจจะมีต้นไม้ที่เป็นบางร่มเงาแต่ว่าเขาไม่มีร่มเงามากขนาดต้นยางเนี่ย เขาก็จะได้ ผลผลิตมันจะลดลงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเรารับสภาพได้นะคะ รับสภาพความเสี่ยงได้ รับสภาพตรงนี้ได้คือแบบว่าถ้าเราตระหนักรู้ว่า ผลผลิตเราไม่ได้เท่ากับ พืชเดี่ยว ก็ปลูกไป แต่ถ้าเราดูแล้วว่า น่าจะแยกมาเลยอันนี้ก็เป็นสวนยางอันนี้ก็เป็นสวนกาแฟ ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของ พี่เพื่อนๆนะคะเพราะครูพิสมัยมาให้ข้อมูลนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือที่ไปเจอโกโก้ค่ะโกโก้ในสวนยางอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็ปลูก เอ่อโกโก้เนี่ยอาจจะให้ลูกไวสองปีก็ติดผลละเขาจะเป็นลูกใหญ่ๆเหมือนมะละกอนะคะคือพอแกะออกไปข้างในก็จะเป็นเมล็ดนะคะ โกโก้เนี่ยเขาเอาไปทำที่เอาไปทำช็อกโกแลตนะคะที่ตรงนี้นะคะ เขาเป็นที่ต้องการมาก แต่ทีนี้พอเขาทำแล้วพอสองปีก็ยังไม่ได้ดีค่ะเขาต้องรอจนอายุ สี่ปีห้าปีค่ะถึงจะได้คุณภาพดี พอได้คุณภาพดีทีนี้มันก็ร่มเงาอีกนั่นแหละค่ะก็ต้องมาพิจารณาเขาก็ถามครูพิสมัยว่าเขาขยายแถวได้ไหม ก็คือปกติระยะระหว่างแถวเจ็ดเมตรเขาขยายเป็นเก้าเมตร หรือสิบสองเมตรได้ไหมเพื่อที่จะให้พื้นที่กว้างแดดส่องเขาไม่อยากจะไปตัดแต่งกิ่งนะคะ ครูพิสมัยก็เลย บอกเขาว่า ทำได้ แต่ต้องรู้นิสัยของต้นยางด้วย อันแรกคือ ต้นยางมีลักษณะพิเศษ ที่เราให้ปลูกชิด เพราะว่าเราจะได้บังคับทรงพุ่มด้วยไม่ให้มันใหญ่มาก เรารู้แล้วว่าทรงพุ่มขนาดนี้ก็คือระยะ ระหว่างแถวเจ็ดเมตร ระยะระหว่างนี้ทรงพุ่มเข้ามาชนกันด้านละสามเมตรครึ่ง เขาก็จะบังคับกัน แต่ทีนี้ถ้าเราปล่อยอิสระ เป็นเก้าเมตร เป็นสิบสองเมตรทรงพุ่มเขายิ่งใหญ่ไปเรื่อยนะคะอันนี้เป็นลักษณะของต้นยางนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ จำนวนต้นมันน้อยไปจำนวนต้นยางก็จะลดเหลือประมาณแค่สี่สิบกว่าต้น มันพอกรีดหรือเปล่า และในการเดินกรีดยางเนี่ยเดินไกลด้วยนะคะกว่าจะแถวหนึ่งแถวแรกมาแถวนี้ รับสภาพได้ไหมถ้ารับสภาพก็ปลูกไป เพราะว่าตัวนี้เขาก็มีเขาก็มีนะคะของ กยทค่ะการยางประเทศไทยเขามีเงินให้สงเคราะห์ให้ปลูกพืชผสมผสานกันโดยขยายแถวให้ ให้กว้างขึ้นนะคะ เหลือต้นยางประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ต้นต่อไร่นะคะอันนี้เขาก็ไปขอสงเคราะห์ได้นะคะ เขาให้ ไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะอันนี้ก็ทำได้แต่ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกดูว่า ไม้ผลที่เราจะมาปลูก ในระหว่างต้นยางเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เขาก็ทำไปแล้วก็นานจนนานเนี่ยหายไปตั้งนานแล้วเขาก็บอกว่าเออนี่เขาก็มีรายได้จากโกโก้นะเขาส่งข่าวครูพิสมัยนะคะแต่ว่าก็เหมือนกับครูพิสมัยว่าล่ะไม่ว่าจะเขาลองขยายระยะปลูกเป็นเก้าเมตรกับสิบสองเมตร เขาบอกว่าก็เหมือนกับที่ครูพิสมัยว่าเลย พอขยายแถวทรงพุ่มยางก็ใหญ่ตามไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะปลูกพันหกร้อยก็ตามนะคะแล้วก็ทีนี้ผลผลิตเขาก็ได้ประมาณนี้ค่ะคือเขาบอกว่าเขาได้รายได้ คือผลผลิตเขาลดลงรายได้เขาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปลูก ปลูกพืชเดี่ยว เขารับได้ ก็โอเคค่ะครูพิสมัยเขาไม่ได้ว่าอะไร ถ้าคุณรับสภาพได้ว่าราคาอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าอะไรคะเพราะคุณภาพของเขาเนี่ยเขาจะต้องทำคุณภาพให้ได้ให้สู้กับการปลูก โกโก้เดี่ยวอย่างเดียวอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ถ้าเขาทำได้ก็โอเคค่ะก็ไม่เป็นมีปัญหานะคะเขาก็เขาก็ปลูกไปนะคะตรงนี้ และทีนี้เอียงอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอีกแนวทางหนึ่งที่คนทำนะคะ ก็คือ สวนยางนะคะพอ พอเจ็ดปีทรงพุ่มเขาจะชนกันแล้วก็แน่นมาก จนกระทั่งอายุเกือบยี่สิบปีนะคะ ทรงพุ่มถึงได้ลดลงเขาเพราะว่าต้นยางเขาจะมีลักษณะก็คือทิ้งกิ่งก้านนะคะก็จะทำให้โปร่งแสงลงมาได้ค่ะ ช่วงนี้ก็มีคนได้ไปทดลองปลูกมังคุดนะคะเอามังคุดไปปลูก ในสวนยางนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าดีนะต้นมังคุดโตดีแล้วทำยังไงล่ะคุณพิสมัยก็ถามเขาเขาบอกว่า เนี่ยพอปลูกพอมังคุดใกล้จะได้ผลเขาก็จะโค่นยางทิ้ง ก็ถามเขาว่าแล้วมีวิธีการโค่นหรือเปล่าล่ะเพราะโค่นยาง โค่นยางแล้วก็มีในขณะที่มีพืชอื่นขึ้นอยู่เนี่ยทำได้ยากมากนะคะ แต่ว่าก็บางที่ก็บอกว่าโอ้ยากมากเลยครู ไม่รู้จะทำยังไง พอจะตัดต้นยางออกก็กลัวเป็นล้มทับ ต้นมังคุดเลยค่ะ แต่ก็มีอีกสวนเหมือนกันนะคะที่เขาบอกว่าเขามีวิธีการเขาบอกเขามีวิธีการก็คือการดันเขาดันเขาจะดันแบบว่าให้มันล้มไปคือคือเขาไม่ตัดต้นเขาใช้รถเข้าไปดันเลยให้มันล้มไปในแนวเดียวกันตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ก็คือล้มนอนก็ทับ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 กันซ้อนทับกันไปนะคะอันนี้เขาก็มีวิธีการนะคะ แต่ว่า ก็ยังยากอยู่นะคะถ้าคิดถึงว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้ สู้เราปลูก ปลูกแล้วก็ทำที่พรางแสง ไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่คนที่เขาปลูกเขาต้องการปลูกในสวนยางเขาก็จะบอกว่ามันท้าทายมันทำได้ ครูพิสมัยก็ ไม่ได้ว่าเขานะคะคือทำได้ทำได้ค่ะทุกอย่างทำได้หมดนะคะถ้าเรา ถ้าเราปรับปรุงได้ถ้าเรายอมรับสภาพได้นะคะ เนี่ยค่ะว่าเขาก็เลยปลูกต้นยางก่อนโค่น ก็จะลำบากหน่อยเวลาโค่นก็ต้องหาวิธีพิเศษ แต่ครูพิสมัยก็เห็นนะคะในคลิปของต่างประเทศ เขาจะมีเหมือนกับที่คีบนะเป็นมือจับเลยค่ะไปจับที่ต้นไม้แล้วก็เลื่อยพอเลื่อยเสร็จแล้วเขาก็ยก ต้นนั้นไปได้ค่ะเห็นไหมคะว่า มันก็มีวิธีการทำ ก็อาจจะดีด้วยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆเห็นแล้ว น่าปลูกไหมน่าปลูกในสวนยางไหม นี่แหละค่ะว่า คือครูพิสมัยมาให้ข้อมูลว่า คนที่เขาทำสำเร็จปลูกในแถวยางก็มี แต่คนที่เขา ล้มเลิกไปหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลิกไม่ใช่ตัดทิ้งนะคะแต่ว่าเขาจะตัดต้นยางออก เพราะว่าต้นยางมันบังร่มเงานะคะอันนี้ก็มีค่ะ คือถ้าไม่ขยายแถวปลูกเนี่ยยากมากเลยค่ะในการที่จะปลูก ไม้ผลให้ได้ให้สำเร็จค่ะ เพราะครูพิสมัยเคยปลูกทุเรียนในแถวยางเหมือนกันนะคะเคยปลูกไปพอเริ่ม เราจะได้กินทุเรียนนะคะได้กินอยู่แค่ปีสองปีเองจากนั้นไม่ได้กินแล้วเพราะร่มเงาต้นยางเนี่ยมันคุมเร็วมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ คิดถึงว่าเราอุตส่าห์ฟูมฟักมานะคะปลูกทุเรียนน่ะดูแลอย่างดีให้น้ำให้อะไรแต่ว่าพอเขาร่มมากเลยเราก็ต้องเลือกแล้วค่ะว่าเราจะเอายางไว้หรือว่าจะเอาทุเรียนไว้ แต่ตอนนั้นครูพิสมัย เอายางไว้ค่ะ ต้นทุเรียนก็เลย ก็เลยหายค่อยๆหายไปค่ะ ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะแต่ว่าก็ปล่อยทุเรียน แล้วทีนี้ลักษณะทุเรียนก็คือแทนที่เขาจะแตกกิ่งก้านนะคะก็สูงชะลูดอย่างเดียวค่ะ ลูกอยู่ข้างบนนู่น <laughs> ถ้าไปดูที่เขาปลูกทุเรียนนะคะเขาจะมีการตัดแต่งกิ่งไม่ให้มันสูงมากนะคะให้แตกทรงพุ่มเยอะๆเพราะตามก้าน จะมี จะออกดอกทุเรียนจะออกดอกแล้วก็มีผลนะคะตรงนั้นอันนั้นจะ work กว่าค่ะ ทีนี้การที่จะปลูกไม้ผลได้ก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าช่วงอายุของไม้ผลเป็นอย่างไรมันสัมพันธ์กับต้นยางหรือเปล่า ในช่วงแรกอาจจะดีเพราะพื้นที่มันกว้าง นะคะ พื้นที่ของยางเนี่ยที่เราระหว่างแถวยางกว้างในช่วงหนึ่งถึงสามปีแรกเนี่ยกว้างแล้วเราก็ทำที่พรางแสงได้ หรือบางคนไปปลูกช้าไปปลูกตอนที่อายุ ห้าปีเงี้ยให้มีร่มเงา แต่ว่าต้องคำนึงถือว่าช่วงให้ที่ให้ผลผลิตนะ ต้นยางมันร่มมากแล้ว มันได้ไหมผลผลิตเนี่ยค่ะเป็นปัญหานะคะเจอมาเยอะค่ะ ไม่ว่าจะปลูก ไม้ผลแซมในสวนปาล์มหรือสวนไหนก็ตามหรือในทางเหนือเนี่ยก็ไปเจอแซมในสวนลำไย สุดท้ายพอถึงจุดหนึ่งพอได้ผลผลิต เพื่อนๆก็ต้องมานั่นค่ะมาตัดสินใจว่า จะเลือกอะไร ต้องมีการ เอาตัวหนึ่งออกไปเพราะว่าไม่ไหว มันแย่งร่มเงากันมากเลยค่ะ เดี๋ยวทักทายนะคะ ขออนุญาตทักทายคุณแชมป์สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังไลฟ์เกี่ยวกับ ใครคิดจะปลูกไม้ผลในสวนยางมาฟังไลฟ์นี้เดี๋ยวครูพิศมัยจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะที่ที่ไลฟ์มานะคะ ก็คือเราต้องการดูต้องการด้วยว่าจะปลูกไม้ผลอะไรเราต้องรู้จักชนิดของไม้ผลที่จะมาปลูกรู้นิสัยของเขาด้วยเขาก็ต้องการแสงแดดประมาณไหนเราต้องดูนะคะดูความต้องการของพืชแต่ละชนิดด้วยและทีนี้ ที่สำคัญก็คือ ในยางนะคะ ในยางเขาในยางเนี่ยปลูก ไม้ปลูก ในดินที่ปลูกจะต้องการดินที่เป็นกรดอ่อนก็คือ ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ สี่จุดห้าถึงห้าจุดห้า และไม้ผลที่มาปลูกล่ะต้องการ ความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่อันนี้ก็ต่างกันแล้วนะคะ อันที่สองก็คือแสงเพราะในช่วงที่ไม้ผลให้ผลเนี่ยแสงก็จะเริ่ม ต้นยางก็จะเริ่มส่งพุ่มชนกัน เริ่มจะมีร่มเงาเยอะแล้ว มีไม้ผลอะไรบ้างที่ทนกับร่มเงา ที่เห็นก็คืออย่างระกำหวานนี่พอได้ สระพอได้ค่ะ พอทนร่มเงาได้นะคะ อันนี้พอได้แต่ถ้าเป็นพวกทุเรียนพวกขนุนพวกอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อย work นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ ผลผลิต ผลผลิตเนี่ยจะน้อยลง รายได้ก็ลดลงก็อยู่รายได้ถ้าคิดกับพืชเดียวก็จะเหลือประมาณลดลงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งนะคะถ้ารับได้ก็โอเคก็ปลูกไป แต่ทีนี้ให้คำนึงด้วยว่าคุณภาพด้วยค่ะ คุณภาพเป็นอย่างไร คุณภาพดีไหมนะคะให้เปรียบเทียบกันไม่ใช่ว่าการปลูกพืชเดี่ยว ลูกโตแต่พอมาปลูก ร่วมกับต้นยางลูกเล็กกว่าเนี่ยเพราะว่าสำคัญที่สุดคือไม้ผลคือคุณภาพค่ะ และทีนี้ไม้ผลที่จะมาปลูกเขาก็ต้องดูด้วยว่าปลูกร่วมกับต้นยาง ดูในส่วนของต้นยางก็คือดูต้นขนาดทรงพุ่มของต้นยางของพันธุ์ยางด้วย อย่างพันสองห้าหนึ่งทรงพุ่มใหญ่ ไม่เหมาะสมกับการปลูกพืชร่วมค่ะเพราะเขาจะบังร่มเร็วมากเขาก็จะไปใช้พันหกร้อยค่ะที่จะทรงพุ่มขนาดปานกลางแล้วก็ชนทรงพุ่มชนกันช้ากว่าค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างก็คือการขยายแถวปลูกยางค่ะ จากเจ็ดเมตรที่ปลูกปกติไปเป็นเก้าเมตรหรือว่าสิบสองเมตรนะคะแน่นอนว่าขยายพื้นที่ปลูก ขยายแถวปลูกจำนวนต้นยางที่จะเก็บได้ก็ลดน้อยลงค่ะ นี่แหละค่ะว่าจะต้องมาคำนึงถึงผลตอบแทนด้วยนะคะว่า ปลูกแล้วก็ ปลูกไม้ผล อย่างเดียวจะปลูก ร่วมกับยางเป็นอย่างไร แต่ถ้าคิดในเชิงที่ว่า เป็นการ ลดความเสี่ยงแต่การปลูกเพื่อเชิงเดียวก็คือปลูกไม้ปลูกต้นยางอย่างเดียวอันนี้ได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีการดูแลให้ดี อย่าลืมนะคะไม้ผลต้องการแสง ต้องการน้ำ ก็การดูแลรักษาพวกปุ๋ยพวก ปุ๋ยพวกยากำจัดฆ่าแมลงโรคอะไรเงี้ยอย่างไรนะคะอันนี้เป็นตัวพิจารณาค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่การไลฟ์นะคะที่ครูพิศมัยเอามาไลฟ์ในวันนี้แค่น้ำจิ้มนิดเดียวนะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลลึกๆนะคะครูพิศมัยมีคอร์สค่ะที่ตอนนี้ครูพิศมัยกำลังเปิดคอร์สเกี่ยวกับ สอนมือใหม่ ทำสวนยางเพื่อจับเงินล้านนะคะใครสนใจนะคะลงชื่อไว้ได้เลยค่ะ ครูพิศมัยจะให้ราคาตอนเปิดตัวนะคะ ก็คือ Early Bird Early Bird นะคะเป็นราคาที่ราคาที่ย่อมเยามากค่ะ แต่ถ้ายังลังเลอยู่รอจนกระทั่งครูพิศมัยเปิดคอร์สใกล้ๆวันที่เปิดคอร์สนะคะราคาขยับตัวสูงขึ้นนะคะ รีบลงชื่อได้เลยค่ะเพื่อรักษาสิทธิ์นะคะ คิดถึงสวนยางนาใหม่คิดถึงครูพิศมัยสวนยางเอ็กเพิร์ทค่ะ